วิธีการยืนยันอายุตะกร้านายหน้าให้เรากดเข้ามาที่โปรไฟล์และก็มาที่ตัวตะกร้าจากนั้นกดเริ่มกันเลย ทีนี้นะคะก็ให้เรากดยืนยันที่จะทำการยืนยันอายุ จากนั้นให้เรากดคำว่ายืนยันอีกครั้ง และระบบจะนำเราขึ้นแบบนี้กดยืนยันค่ะ กดไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นให้เรากรอกวันเดือนปีเกิดของเรา เราเกิดปีไหนก็คือเอาคศนะ ไม่เอาพศนะคะ ไม่เอาสองห้าสี่จุดๆแบบนี้นะ ทีนี้ก็กดถัดไป และให้เราเลือกเป็นยืนยันด้วยเซลฟี่ด้วย ไอ ดี กดถัดกดเข้าไปเลยค่ะ เซลฟี่ด้วย ไอ ดี ซึ่งการเซลฟี่ด้วย ไอ ดี นะคะ ก็จะมีเป็นแบบบัตร เป็นใบขับขี่ให้เราเลือก เราจะเลือกแบบไหนก็ได้ ตัวนี้ให้เราเลือกเป็นประเทศไทยค่ะ ให้เราเลือกประเทศไทยก่อนนะ อยู่ด้านล่างเลยตัว ที นะคะ เลื่อนลงไป เลื่อนลงไป โอเค เจอแล้วกดติ๊กไปที่ Thailand จากนั้นเลือกประเภทเอกสารค่ะ นี่ไง ใบบัตรประจำตัว ใบขับขี่ แล้วก็เลือกเป็นบัตรประจำตัว จากนั้นกดถ่ายรูปนะคะ แต่ก่อนที่เราจะทำการถ่ายรูป เราต้องปิดข้อมูลศาสนาก่อนนะ เพราะว่าเขาก็ระบุรายละเอียดเนี่ยตามนี้เลย ต้องปกปิดข้อมูลถึงจะถูกต้อง จากนั้นถ้าเรารับทราบแล้วก็ให้เรากดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ กดถ่ายภาพ และก็ทำการถ่ายบัตรของเรานะคะ แชะ จากนั้นให้กดตกลงและกดคำว่าถัดไปด้านล่างค่ะ กดถัดไป โอเค ติ๊กปุ๊บ จากนั้นเราจะได้หน้าตาแบบนี้ให้เรานะคะนำกระดาษสีขาวๆของเรานำมาเขียนตัวหนังสือ ซี แอล เอ็น เนี่ยที่มันอยู่ข้อที่หนึ่งนะคะ ลงในแผ่นกระดาษเป็นตัวแบบอักขระใหญ่ๆนะคะ ทุกคนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ให้เราถือแนบกับบัตรของเราแบบนี้ หรือจะให้คนถ่ายรูปให้เราเน่ะเป็นคนถือบัตรแล้วก็ตัวใบที่เราเขียนอักษรลงไปนะคะ ให้ถือให้ก็ได้ เอาแบบชัดๆนะ แบบตัวอักษรชัดบัตรชัดแล้วก็หน้าคนชัดด้วย ทีนี้ถ้าเตรียมการเรียบร้อยแล้ว เขียนเรียบร้อยแล้ว ก็กดถ่ายได้เลยนะคะ กดคำว่าถ่ายเซลฟี่ได้เลย แต่แนะนำนะคะ ถ้าจะแบบให้ผ่านเลยของน้ำใช้ให้คน อ่ะ คนที่เป็นตากล้องนะ ไม่ใช่ตากล้องสิ คนถ่ายน่ะ ถือบัตรแล้วก็ถือใบให้กับเรานะคะ จากนั้นกดถ่ายเซลฟี่ค่ะ แต่ตัวนี้น้องลองแล้ว อื้อหือ ค่อนข้างที่จะยากนะคะ แต่ถ้าถามว่าผ่านเนี่ยใช้เวลากี่นาที หนึ่งนาทีก็ผ่านนะคะทุกคน จากนั้นกดตกลงค่ะ ถ้าถ่ายเรียบร้อย เดี๋ยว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 ของน้ำเอาใหม่อีกทีสิถ่ายไหมถ่ายไหมเมื่อกี้มันไม่ชัดนะคะ อาจจะช้าหน่อยขออภัยด้วยนะ ถ้าจะผ่านนะคะ หนึ่งนาทีก็ผ่านเลยนะ แต่ถ้าว่าถ้าจะไม่ผ่าน อุ้ย สามชั่วโมง สิบชั่วโมงก็ยังไม่ผ่านนะคะ จากนั้นกดตกลงค่ะ เมื่อถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดคำว่าส่ง เพียงเท่านี้นะคะ เราก็รอรับผลการตรวจสอบอายุของเราว่าเราจะผ่านไหม ถ้ายังไม่ผ่าน เดี๋ยวเรามาดูอีกวิธีการหนึ่งค่ะ ตัวนั้นรับรองผ่านฉลุย